รอดแล้วโอ้ย เกือบตาย โอเค มาอยู่ โอเคดีเอส โอเค ใช่ไหมยู ใช่ ฉันแค่กลัว กลัวนิดหน่อย โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เราว่าเราควรหาทางหนีก่อนนะก่อนที่นี่จะหมดพลังงาน เห็นด้วยเลย อุ้ยเฉียดมันจะพังประตูมาแล้ว นั่นคือไปที่ช่องระบายอากาศ เฮ้ย ความคิดดีมาก เฮ้ย มันอยู่ไหน นั่นไงมันขึ้นไปช่องระบายอากาศ ตามมันไป รีบคลาน รีบคลานเลยเอส ขึ้นหลังคาได้เห็นเหรอ เฮ้ย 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 ชึบตกลงมาแล้ว 1 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก แบบนี้โอเคไหมแม่ เอส นี่สิโอเคใช่ไหม เอส ลูก ไม่ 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 เอส นายโอเคใช่ไหม ยู นายโอเคใช่ไหม เออ ฉันโอเคดี ว่านายลุกขึ้นเถอะเดี๋ยวฉันพาไปห้องพยาบาลเอง โอเค เออ โอ้ย ต้องตามเข้ามาเลยเอส นี่ยู นายโอเคดีใช่ไหม ใช่ ฉันแค่เจ็บตานิดหน่อย แล้วนายไปโดนตัวอะไรมาเนี่ย เปล่า ฉันฝึกซ้อมการต่อสู้กับพ่อนะ จนเกิดอุบัติเหตุจนมีตาข้างหนึ่งถูกข่วน มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นป่ะ เฮ้ย เอส ว้าว เฮ้ย นายโอเคดีใช่ไหม ใช่ โอ้ย หลังฉัน
เอส อย่า ไม่ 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 เฮ้ย โอ้ไม่
ฮ่าฮ่า โอ้ย กูตัวปวดหัวกับอีเอ็นนี่จริงๆ ว้าย อะไรบนฟ้านั่นน่ะ ว้าย อย่า ลูซี่ได้ลูกเราปะ อะไร Holy shit ลูกเรานี่หว่า เออ ฉันกลัว ไม่ต้องห่วง ฉันพา เอ๊ะ จังหวะนี้แหละ